ดวงตาที่มีเพียงคู่เดียวของคุณต้องรับภาระหนักตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนเข้านอนส่งผลให้เกิดอาการตาลา้าตาแห้งมองเห็นไม่ชัดโฟกัสไม่ดีอาการที่ฟ้องว่าดวงตาของคุณกำลังถูกทำร้ายจากแสงสีฟ้าหรือ Blue ู i g h t ตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระที่คอยทำร้ายดวงตาส่งผลให้ประสิทธิภาพการมองเห็นลดลง ดังนั้นเราจึงได้คัดสรรสารสกัดที่มีส่วนช่วยในการบำรุงดวงตาและการมองเห็นบูมไอซีมีส่วนประกอบสำคัญคือแอสต e r รที่มีแอสตาแซนตีนราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความอ่อนล้าของดวงตาผสานกับฟลอร a ลโกลูทีนที่มีจุดเด่นในการลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมและโรคต้อกระจกเสริมด้วยสารสกัดอย่างบิวเบอรี่ที่มีแอนโทไซยานินช่วยเพิ่มโรดอปซิน ตัวรับแสงและส่งข้อมูลภาพไปยังสมองและทั้งหมดนี้ถูกรวบรวมอยู่ในบูมไอซีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีลูทีนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นถึงเวลาหรือ,อยังที่จะเริ่มดูแลดวงตาของคุณบูมไอซ